มา มาพี่น้อง มา มากินส้มบักค้อมื้อนี้ กินอยู่ใต้ฮ่มมะขาม ฮ่มบักค้อพี่น้อง ส้มบักค้อเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นจากลำไฮ่ลำนา เซามีแฮงพี่น้องเนาะ หาแนวแซ่บๆ กินพี่น้อง หาลายกินบักส้ม ส้มบักค้อเด้อพี่น้อง เต็มกว่าฮ่มก้นนะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาซดนำกัน ลืมอีกแล้วพี่น้อง ลืมเอาน้ำมา ลืมเอาน้ำมากันไว้ ย้านแค้นเนาะพี่น้องเนาะ กินบักค้อนี่ใส่อันปลาแดกเด้อพี่น้อง จั่งเข้ากันเนาะ กินบักค้อใส่ปลาแดกจั่งเข้ากัน ขอบคุณสนับสนุนเสื้อผ้าทางร้าน ส.เกษตรเฮาจากเถ้าแก่น้อยพี่น้องเนาะ ให้เสื้อผ้ามาใส่ให้คลิปมื้อนี้ ขึ้นพักเที่ยงกินข้าว ขึ้นจากลำนาพี่น้อง กินบักค้อก่อน จั่งสิกินข้าว แซ่บๆ พี่น้อง หวาน มันเป็นบักค้อหวาน ปุ่มอยู่เนาะ หุ้มก้นเรียบร้อย ขนาดอยู่ฮ่มยังเป็นแจ้งๆ เป็นมืดอยู่ มันสะท้อนกันพี่น้อง หน่วยบักค้อ อยากกินเดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้อง มันโลนนะ โลนป่านดินอยู่ สร้างคู บักค้อหวานหน่วยบ่ใหญ่ตั๊ว หน่วยส่ำพอดีกิน มาเลย ผู้อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย มากินบักส้มบักค้อบ้านเฮา ซดพี่น้องซด ขนาดบ่ได้ขึ้นกินเทิงต้น ว่าสิขึ้นกินเทิงต้นพี่น้อง ขึ้นบ่ได้ มดหลายๆ จักสิหาหลายแล้วล่ะ มามีสาวต่อยเอา เป็นหยังบ่มดกับต้นมะค้อคือมักกันเถอะบุ มักมาอยู่นำกัน เป็นแจ้งๆ เป็นมืดๆ พี่น้อง ขี้ฝ้าก็หลายๆ แต่ก็แดดพี่น้อง ขี้ฝ้าหลายอยู่แต่แดด แดดฮ้อน ปอกใส่อีกก่อน ย้านบ่อิ่ม ขนาดไปขึ้นทางต้นก็ยังไต่มากัดอยู่พี่น้อง มดก็ได้ แซ่บ ก็ครึ้มแน่ ก็ลมแน่ ก็แดดฮ้อนพี่น้อง ก็ออกไปถืกแดดก็ฮ้อน คันอยู่ฮ่มก็เย็นดี แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บ เพิ่นว่ากินบักส้มให้เลือดเดินว่าซั่น บักค้อก็บ่ไกลพี่น้อง อยู่ตะกร้านี่ล่ะ บัดนี้สิพาเข้าลุยสวนบักมังกรอยู่ กำลังพี่น้อง สิพาไปกินคาเครือ ไปหากินบักมังกรคาเครือมันสุก รุ่นสองเป็นหลายๆ พี่น้อง นี่ก็มังกรคือกันอยู่ ต้นนี้เป็นพันธุ์ขาว ต้นนี้เป็นพันธุ์แดง สิบอกวิธีการเก็บบักมังกรพี่น้อง ที่เขาจะเอามาขายอยู่ตลาดมันบ่แซ่บ เพราะว่าพุ้นน่ะ ช่วงพุ้นน่ะ ช่วงไปกินมังกรน่ะ สิบอกวิธีเก็บมังกร เฮ็ดจั่งใดสิแซ่บ เฮ็ดจั่งใดสิมีรสแซ่บกว่าของท้องตลาดเขา แซ่บๆ พี่น้อง ตอนแรกว่าสิขึ้นกินเทิงต้น มดแดงก็หลาย มือกล้องก็บ่มี แม่นขึ้นไปก็จักสินั่งกินได้พอสองหน่วยอยู่บ่บุ มดแดงส้มหลายหลายพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แซ่บแซ่บ เนี่ยบักค้อหวานเนาะ เฮ็ดแจ่วมันบ่ใส่ข้าวคั่ว ใส่บักพริกผง ใส่ผงนัวพี่น้อง บ่ต้องไปใส่อันน้ำปลาเด้อ กินส้มบักค้อ ใส่ปลาแดกบ้านเฮา แซ่บ หอมปลาแดก ลางคนเขาเจ้าผู้เฒ่าเขาเจ้าก็กินกับข้าวพี่น้อง ว่ามันมื่นคอดีว่าซั่น กลืนข้าวง่าย พุ้นน่ะเด้อ ดำนาแล้วพุ้นน่ะ จั่งสิเอาไปขายอยู่ที่ตลาดเช้าดอนโทน อำเภอตระการเฮา เพราะมันหุ้มก้นแล้ว หวานพี่น้อง เพิ่นสิว่าคือกินน้อยแท้ว่าซั่น เพราะว่ากินหลายบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าลำไส้บ่ดี เพราะลำไส้บ่ดีก็เลยกินหลายบ่ได้พี่น้อง ก็กินเผ็ดก็บ่ได้หลายปานใดแน่ แต่อยากกิน คันบ่เผ็ดก็บ่มีแฮงพี่น้อง กินกันหยังก็ได้ มาเด้อ ซดเผื่อ กินบักค้อเขาเป็นหลอนมันบ่อิ่มพี่น้องเนาะ ต้องได้กินบ่ใน ลางคนเสียแบบบักลำไยคือหลอนในออก อ้าว บักลำไยเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่แม่นบักค้อ <laughs> กินยามใดแซ่บยามนั้น แก้เส้น แก้เลือดเดินพี่น้อง ก้มดำไฮ่ดำนาตากแดด มากินบักส้มบักแซวบาดนี้ ยามขึ้นจากไฮ่ดำนาเข้ากันตั๊วพี่น้อง บ่ได้กินบักค้อก็กินบักม่วง บ่ได้กินบักม่วงก็กินบักขามน้อย บ่ได้กินบักขามน้อยก็กินตำบักหุ่งยามนี้ ปลาขาวน้อยก็คือแล่นไปแล่นมาสิล่ะ บ่เป็นแต่จ้วยลงไฮ่นาบ่เนาะ แฮ่งนั่งอยู่ฮิมไฮ่นาอยู่ แซ่บๆ พี่น้อง มา มาซด ผู้อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยอยากกินของบ้านเฮา กินเผื่อได้เด้อ แซ่บ กินสดๆ จากต้นมันแซ่บตัวพี่น้อง แม่นเพิ่นเอาลงไปก็สิฮอดกรุงเทพฯ กรุงไทย มันก็เหี่ยว มันก็บ่แซ่บนะพี่น้องเนาะ คือไข่มดแดงคือกัน แช่น้ำแข็งไป บ่คือกินแบบว่าแง่สดๆ กินสด ฮังมดแดงหลาย ย่านแหย่แม่เป้งมาขั่วอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันอันนั้นนะ มันออกหล้า มันไข่หล้าเลยกำลังเป็นแม่เป้ง ขึ้นมาแล้วพี่น้อง หาหลายแล้ว สิแฮงก็บ่แฮง พอได้ลำบ่โน่นแดวเนี่ย แมงวันก็กวน กวนแต่แมงวันก็หลาย ซดเผื่อเลย แซ่บพี่น้องแซ่บ เอาลงมาหน่อยโพด อยู่บ้านนอกเฮาหากินง่าย หมากไม้ตามฤดูกาล บ่ว่าหมากค้อ หมากหว้าพี่น้อง ยามหมากหว้าเนาะ หมากหว้ามันหมดแล้วบุ ยังหมากหว้าพี่น้อง หมากหว้า หมากบก หมากดีแมว แซ่บ ผู้ใดเนาะคือผมอันมาเบิ่งบ่พี่น้อง สิให้เบิ่ง สิให้เบิ่งหมากค้อพี่น้องเอ้ย ดกลกเลยพี่น้อง มันสะท้อนเนาะพี่น้องเนาะ โดนกะโลน เหมือนฮังมดแดง หน่วยบักค้อพี่น้อง เป็นแซงเป็นแซงอยู่ เห็นอยู่บ่น้อคุณ บักค้อหวานมันหน่วยบ่ใหญ่เด้พี่น้อง บักค้อหวาน บักค้อหวานใหญ่ มันสะท้อนแสงแดด จักเห็นบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ บักค้อหวานมันหน่วยบ่ใหญ่พี่น้อง แซ่บ กินแซ่บ กินแซ่บ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามคลิป มีเวลาก็สิเฮ็ดไปนำ คันมื้อใดยากดำนาก็บ่ได้เฮ็ดพี่น้องเนาะ มื้อใดขึ้นดกกล้าค่ำ หรือว่าเกี่ยวหญ้าให้งัว หรือว่าช่วงใดก็ อันนี้ละ มันแดดก็เลยฟ้าวขึ้นมาพี่น้อง มื้อใดมันครึ้มก็สิดำดน พี่น้องติดตามหรือดันให้ถึงยอดยางเด้อพี่น้องเด้อ ดันให้ถึง 10,000 วิวแน่ เพราะว่าดัน ดัน ดันขึ้นซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปตามกระเยอะนี่ล่ะ ตามภาษาภาษาพี่น้องเนาะ อยู่ท่งไฮ่ท่งนา เฮ็ดไป พอมันม่วน ยามพอได้มาเบิ่งคลิปเจ้าของ ว่าเฮ็ดอิหยังลงไปพี่น้องเนาะ พี่น้องติดตามดันให้แน่ ทางช่องยูทูบนี่ก็ปล่อยไปเรียบร้อยพี่น้อง ปล่อยทุกคลิปพี่น้องเนาะ ปล่อยไปหลายคลิปแล้ว พี่น้องเข้าไปเบิ่งทางช่องยูทูบมูลมีพาแซ่บพี่น้องเนาะ พิมพ์เข้าไปมูลมีพาแซ่บก็จะเห็นเด้งขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือว่าพี่น้องกดดันขึ้นให้แน่ จากคนบ้านนอกคอกนาพี่น้องเนาะ อยากเฮ็ดนำหมู่ เห็นหมู่เพิ่นเฮ็ด เห็นหมู่เพิ่นกินแบบเป็นตาแซ่บพี่น้องเนาะ ก็เลยดันมาเฮ็ดลองเบิ่ง กะคลิปนี้กินบักค้อพี่น้อง เจียงอร่อยเนาะ ก็อยู่นี่ละ ต้นบักค้อพี่น้อง จักถ่ายเบิ่ง ให้เบิ่งหั่น จักมันได้เบิ่งบ่เบิ่งพี่น้องเนาะ ว่ามันสะท้อนบ่พี่น้อง ต้นบักค้อพี่น้อง สะท้อนกันบ่ เป็นก้อนอยู่พี่น้อง ดกดก ตอนแรกว่าสิขึ้นกินทั้งต้น มดแดงหลายๆ กะมือกล้องบ่มี แม่นขึ้นไปกะจักสิได้กินได้จักหน่วยพี่น้องเนาะ เพราะมดแดงหลาย มดแดงส้ม มีแต่ฮังใหญ่ๆ จักมื้อใดสิแหย่แม่เป้งขั่วอยู่ หรือแล้วดำนาพุ้นบ่ เอาเป็นว่าคลิปนี้ เอาเป็นว่าขอบคุณผู้สนับสนุนทางเสื้อผ้าให้ใส่พี่น้องเนาะ เถ้าแก่น้อยทางด้านสวนเกษตรเฮา พี่น้องต้องการอยากได้ปุ๋ยไปใส่ข้าวใส่น้ำใส่อ้อยใส่ยางใส่ปาล์มใส่มันช่วงนี้ ตรงไปหาเพิ่นได้ที่อำเภอตะการ มีสาขาเดียวในอำเภอตะการพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นให้เสื้อผ้ามาใส่เฮ็ดคลิปแต่ละคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ติดตามเบิ่งผลงานของผู้ข้าไปนำพี่น้องเนาะ ดันขึ้นให้แน่ เห็นถึง 10,000 วิว ถึงปลายยางพุ้นเนาะ อยากขึ้นสูงฮอดปลายยางพี่น้องเนาะ จั่งสิกระโดดลงมา เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอพี่น้องติดตามทางช่องยูทูบนำ มูลมีพาแซ่บ เอาเป็นว่ากินบักค้อ กินบักส้มขึ้นจากดำนาพี่น้องเนาะ เซามีแฮง ยามเที่ยงแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ